หลายๆคนคงรู้จักประวัติของข้าพเจ้าผู้แนะนำธรรมล้วนใน EP ที่1 ที่ 2 ที่ 3 มาบ้างแล้ว ข้าพเจ้าจะเล่าถึงสภาวะโลกุตระให้ฟังสักเล็กน้อย แล้วก็คงจะไม่ได้เล่าถึงสภาวะโลกุตระให้ฟังแล้ว คือมีสภาวะที่ EP ที่ 3 เมื่อถึงห้องว่างคือพุทธะคือธรรมล้วนปรากฏขึ้นแล้วเต็มจักรวาล ห้องว่างคือพุทธะคือธรรมล้วนอันไม่มีขอบทุกด้าน มันมีสภาวะความบริสุทธิ์ของธรรมชาติในนั้น มันมีสภาวะดังเว่ยหลางฮวงโปเคยพูดว่า อันที่หนึ่ง ไม่มีอะไรต้องรู้ถึงอะไร เป็นอย่างนั้นจริงๆ มันมีแต่ธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีสมมุติบัญญัติใดต้องบรรลุถึงสมมุติบัญญัติใดทั้งสิ้น ข้อที่สอง มันเป็นเพียงความว่างอันไม่รู้จักจะหมดกำลังนั่นเอง มันหาตัวตนอะไรไม่ได้เลยนะ แต่ในธรรมชาติว่างๆนั้นน่ะ มันสามารถเอาไปทำอะไรที่สำเร็จลุล่วงได้ด้วย อัศจรรย์มากจริงๆ แล้วไม่มีความเหนื่อยความลำบากอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะมันเป็นสภาวะความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ มันเป็นเพียงความว่างอันไม่รู้จักจะหมดกำลังจริงๆ ข้อที่3 เซนจึงไม่มีตำราไงล่ะ เพราะว่าในธรรมชาติล้วนๆ เขาไม่มีสมมุติบัญญัติใดเลย แล้วเซนจะมีตำราได้อย่างไรล่ะ ดังห้วยหลางฮวงโปท่านพูดไว้ทุกประการ เซนไม่มีตำรา อัศจรรย์มาก ข้าพเจ้าก็ไม่ได้รู้อะไร เพียงปฏิบัติซื่อๆ แล้วหลวงพ่อท่านก็สอน แล้วก็พูดถึงคำที่เว่ยหลางฮวงโปท่านสอนในนิกายเซน ก็มันก็เป็นสภาวะเดียวกันจริงๆ ก็มาพูดให้ฟังแบบซื่อๆ ไม่ได้คิดอะไรเลย ก็มันพ้นทุกข์จริงๆ ก็พูดแบบพ้นทุกข์ให้ฟังเฉยๆ แล้วมีสภาวะโลกุตระอันหนึ่งที่อยากจะพูดให้ฟัง ก็เป็นอันที่อัศจรรย์มากเหลือเกิน คือเมื่อถึงพุทธะคือห้องว่างคือธรรมล้วน เมื่อถึงสภาวะ ที่ธรรมมันล้วนๆห้องมันเปล่าๆห้องมันว่าง มันเกิดสภาวะขึ้นมาเองเลยว่า ในความว่าง อันกว้างใหญ่ในธรรมชาติล้วนๆไม่มีขอบทุกด้านน่ะ งานแสนกัป แสนชาติ ทั้งโลกและธรรม ทำเสร็จแล้ว งานมันเสร็จลงแล้วทุกอย่าง โอ้มันอัศจรรย์มากจริงๆนะ มันก็เลยเป็น ความว่างความบริสุทธิ์ความ เป็นนิพพานอันสงบ ดับเย็นเยือกเย็นเพราะมันไม่มีงาน ไม่มีอะไรคั่งค้าง อะไรเลยแม้แต่อนุภาคเดียวที่จะต้อง เป็นสมมุติบัญญัติใดที่จะต้องทำอะไร มันจึงขึ้นเกิดสภาวะเกิดขึ้นที่ว่า งานแสนกัปแสนชาติทั้งโลกและธรรม ทำเสร็จแล้วงานมันเสร็จหมดแล้ว และยังมีสภาวะ ผุดขึ้นมาแบบซื่อๆอีกว่าที่ว่ากันว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายนั้นน่ะ ก็ถูกต้องส่วนหนึ่ง แต่แท้ที่จริงนะ มันเป็นสภาวะที่เด็ดขาดกว่านั้นที่บริสุทธิ์ มากๆของธรรมชาตินั่นก็คือ มันเป็นสภาวะที่ ชาติแห่งการเกิด ไม่เคยมีเลย ชาติแห่งการเกิดขึ้น ไม่เคยมีเลยต่างหาก ไม่ใช่แค่ว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเท่านั้นนะ มันอัศจรรย์มากโลกุตรธรรมโลกุตรสภาวะ พุทธ สภาวะ หรือธรรมชาติล้วนๆความบริสุทธิ์ล้วนๆห้องว่างๆอันไม่มีขอบทุกด้าน มันเป็นความอัศจรรย์มากๆเลย อัศจรรย์จริงๆใน พระธรรมของพระพุทธเจ้า อัศจรรย์ในพระพุทธเจ้าอัศจรรย์ใน พระรัตนตรัย ของพระพุทธเจ้าจริงๆสภาวะทั้งหลายโลกุตระสภาวะที่ข้าพเจ้าพูดไป ไม่มีตัวของข้าพเจ้านะ มันเป็นธรรมชาติความบริสุทธิ์เขาประกาศความเป็นจริง ให้เห็นอยู่ทั้งห้องว่าง ก็พูดออกไปดังที่เห็นความเป็นจริงอะไร เห็นโลกุตตระอะไรก็พูดออกไปให้ฟัง นะคะ นิพพานของพระพุทธเจ้า จึงเป็นความดับเย็น เป็นบรมสุข เป็นความดับเย็นจริงๆ มีแต่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติล้วนๆ เป็นกระแสแห่งนิพพานธาตุ นี้คือข้าพเจ้าจะพูดถึง ปฏิจจสมุปบาทของพระพุทธเจ้าเนี่ย ข้าพเจ้าไม่ได้เรียนนักธรรมนะคะ แต่สภาวะ เมื่อ พุทธสภาวะปรากฏขึ้นเอง ปฏิจจสมุปบาทของพระพุทธเจ้า แท้ที่จริงก็คือ กระแสแห่งนิพพานธาตุ นั่นเอง ใครจะรู้บ้างเนี่ย ถ้าไม่ได้ปฏิบัติตามทางสายเอก สายเดียวของพระพุทธเจ้า คือสติปัฏฐานกายสติปัฏฐานสี่ของพระพุทธองค์ จริงๆ ที่เป็นโลกุตตรธรรมล้วนๆแล้ว ไม่มีทาง ที่จะ พ้นทุกข์และถึงสภาวะ ที่เป็นแต่ธรรมชาติล้วนๆกัน ยากมากเหลือเกิน ที่จะมาถึง ความพ้นทุกข์ความดับเย็น คือนิพพานธาตุของพระพุทธเจ้านั่นเอง ข้าพเจ้าไม่ได้มีเจตนาที่จะโอ้อวดตัวเองหรือมีเจตนาที่จะ ก้าวล่วงใครๆเลย ข้าพเจ้าเพียงแต่ว่า จะกตัญญูต่อพระพุทธเจ้า กตัญญูต่อพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าฝากศาสนาไว้กับโอรส ที่เกิดจากธรรมเนรมิตของพระองค์คือบุรุษสี่คู่ พระพุทธเจ้าได้ฝากมรดกธรรมเอาไว้ให้กับทุกๆคน แล้วทุกชีวิตในสังสารวัฏนี้ ทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะได้ รู้ถึงมรดกธรรมของพระพุทธเจ้าและ ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะพ้นทุกข์ได้ในชาตินี้โดยเร็ววัน เมื่ออายุสังขารของข้าพเจ้ายังเหลืออยู่ ข้าพเจ้าก็ตั้งใจจะทำหน้าที่เพื่อกตัญญูต่อพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นบิดาของข้าพเจ้า ให้ดีที่สุด มิได้มีเจตนาที่จะโอ้อวดหรือปรามาสผู้ใดเลย แต่ธรรมะ ความเป็นจริง ธรรมชาติ ความบริสุทธิ์ มันก็ต้องเป็นความเป็นจริง เป็นสมตธรรม เป็นความเป็นจริงที่ต้องพูดกันแบบจริงๆ ตรงๆ ซื่อๆ ผู้ใดที่มีบุญวาสนา มีความเกี่ยวเนื่องกันในตั้งแต่หนใดก็ตาม ผู้นั้นเขาก็จะมาพิสูจน์ด้วยตัวของเขาเอง ด้วยภาชนะว่าง ด้วยภาชนะสะอาด พิสูจน์รองรับพระธรรมให้เต็มที่ ผลของมันจะปรากฏขึ้นชัดเจน และรวดเร็วมาก ดังที่ข้าพเจ้าก็ไม่เคยรู้อะไรเลย แต่ได้พิสูจน์ทางสายเอกสายเดียวของพระพุทธเจ้าที่เป็นโลกุตตรธรรมด้วยตัวเองมาแล้ว ต่อจาก EP ที่ 4 นี้ไป ก็จะเป็นการเปิดมรดกธรรมของพระพุทธเจ้ากันต่อไป ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านด้วย โมทนาสาธุค่ะ